สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสมมงคลเลิศรายการในตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ผมยืนอยู่ข้างหน้าคายุนคังก็จะเป็นอควาเรียมของเมืองโอซาก้าเป็นอควาเรียมที่ติดอันดับโลกเลยทีเดียว ส่วนเลนส์ที่เราจะเอามารีวิวในตอนนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นเลนส์ของ Fujifilm ก็จะเป็นเลนส์ XF 50 140 f 2.8 R LM OIS แล้วก็ WR ชื่อนามสกุลนี้เต็มยศมาเลยทีเดียว เลนส์ตัวนี้ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือเป็นเลนส์ telephoto ตัวท็อปของ Fuji ออกมาสำหรับตัว X Series นะฮะก็จะเป็นเลนส์ X-mount ทางยาวโฟกัสของเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับจะเทียบเท่ากับเลนส์ 76 213 f 2.8 แล้วก็ ตัว f 2.8 เนี่ยจะเป็น 2.8 ตลอดช่วงด้วยก็คือคุณสามารถที่จะ ใช้ f 2.8 ได้ทั้ง ที่ช่วงต้นของเขาก็คือที่ 50 มิลจนถึง 140 มิลก็ยังสามารถที่จะเปิด 2.8 ได้ เพราะฉะนั้นฉากหลังหลุดแน่นอน ค่า f แคบสุดที่ทำได้เนี่ยก็คือ f 22 แล้วก็ตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะฮะจะมีกลีบรูรับแสง 7 กลีบ เพราะฉะนั้น bokeh สวยงามแน่นอนครับผม ความเร็วในการโฟกัสคือจุดขายของเจ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยทางฟูจิบอกว่าอยู่ที่ความเร็วในการโฟกัส เพราะปกติเนี่ยนะฮะเลนส์ telephoto เนี่ยเรื่องความเร็วเป็นเรื่องสำคัญ บางทีเราต้องการจับอย่างการถ่ายสัตว์ที่เคลื่อนไหวหรือการถ่ายกีฬาที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะครับ เรื่องความเร็วในการโฟกัสนี่เรื่องใหญ่ฟูจิก็เลยใส่ ระบบโฟกัสที่ทางฟูจิเรียกว่าเป็น Triple Linear Motor นะฮะซึ่งตัวมอเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมอเตอร์ที่ ใช้โฟกัสภาพนะฮะในเลนส์ตัวนี้จะมีมอเตอร์ถึง 3 ตัวเป็น linear motor ซึ่ง ก็จะทำให้การโฟกัสของเขาเนี่ยเร็วมากๆ คือโดยปกติเลนส์ทั่วไปอาจจะใช้โฟกัส มอเตอร์เนี่ยนะฮะสัก 1 หรือ 2 ตัว แต่เลนส์ตัวนี้มีให้ถึง 3 ตัวช่วยกันขับเคลื่อนก็ เรียกได้ว่าความเร็วเนี่ยแตะปุ๊บโฟกัสได้แน่นอนนะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับทางฟูจิฟิล์มบอกว่าระบบโฟกัสของเขาเนี่ยมันเป็น near silence performance ด้วยก็คือตัวเลนส์ตัวนี้จะโฟกัสเงียบมากๆสำหรับการถ่ายวิดีโอ ก็เรียกได้ว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยนะฮะเสียงมันจะไม่เข้าไปรบกวนในวิดีโอของเราเลย ตัวเลนส์ Fuji 50 140 f2.8 เนี่ยนะฮะจะมีชิ้นเลนส์ถึง 23 ชิ้นอยู่ข้างในกระบอกเลนส์ตัวนี้ แล้วก็จัดกลุ่มเป็น 16 กลุ่มเลนส์นะฮะรวมถึงชิ้นเลนส์พิเศษที่เป็น Extra Low Dispersion 5 ชิ้นกับ Super Extra Low Dispersion อีก 1 ชิ้น ซึ่งชิ้นเลนส์พิเศษพวกนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นชิ้นเลนส์สำหรับการลดค่า CA นะฮะ Chromatic Aberration หรือค่า Distortion นะฮะก็จะช่วยให้ภาพเนี่ยมันไม่มี distort รวมถึงว่ามันไม่มีปัญหาในเรื่องของขอบม่วงนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับการเคลือบผิวชิ้นเลนส์ของเขาเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น Nano GI นะฮะ GI เนี่ยก็คือเป็น Gradient Index ซึ่งเป็นการเคลือบผิวชิ้นเลนส์แบบนาโนที่ทำให้ค่าในการสะท้อนแสงเนี่ยน้อยที่สุด แล้วก็การเคลือบผิวเนี่ยจะใช้งานร่วมกับ STEBC นะฮะ ซึ่ง STEBC เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่ถือว่าสุดยอดสุดๆของการเคลือบผิวชิ้นเลนส์ของฟูจิฟิล์มแล้วตอนนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ก็คือเป็น Nano GI เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นภาพที่ได้เนี่ยนะครับการที่แสงส่องผ่านเนี่ยมันส่องผ่านได้เกือบจะ 100% จริงๆ ปัญหาที่จะเกิด Ghost หรือ Flare คือปกติเนี่ยนะครับถ้าเป็นชิ้นเลนส์ที่มันมีค่าสะท้อนแสงค่อนข้างที่จะสูงหน่อย มันจะมีปัญหาในเรื่องของ ghost ก็คือแสงเนี่ยมันจะสะท้อนภายในจะเด้งไปเด้งมากันเอง แล้วมันจะเกิดเป็นเงาสะท้อนมา หรือว่าเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงก็จะมีปัญหาในเรื่องของแสง flare แสงที่มันฉลับเข้ามาด้านข้าง แต่ว่าการเคลือบผิวแบบ Nano GI รวมถึง STEBC เนี่ยนะฮะก็จะช่วยตัดปัญหาพวกนี้ออกไป ระบบกันสั่นเลนส์ตัวนี้มีระบบกันสั่นที่เรียกว่า OIS ก็คือ Optical Image Stabilizer ให้มาด้วย ซึ่งตัว OIS ตัวนี้เนี่ยนะครับทาง Fujifilm บอกว่าเป็นการออกแบบ OIS แบบใหม่ คือ OIS ตัวนี้จะใช้ Gyro Sensor เป็นตัวปรับแก้ชิ้นเลนส์นะฮะข้างในตัวเลนส์เนี่ยจะมีตัว gyro ไว้เขย่า แล้วฟูจิได้ทำการเขียนซอฟต์แวร์ใหม่ก็คือเป็นอัลกอริทึมแบบใหม่นะฮะเพื่อที่จะให้ระบบการสั่นของเลนส์ตัวนี้ทำงานได้ดีที่สุดแม้คุณจะซูมสุดก็คือในช่วงที่เป็นทางยาวโฟกัส 140 นะฮะก็สามารถที่จะป้องกันการสั่นไหวได้ แล้วก็ ทางฟูจิคุยเอาไว้ว่าเขาสามารถที่จะป้องกันภาพสั่นไหวได้ถึง 5 stop เรียกว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับเลนส์ telephoto เราสามารถที่จะกันภาพสั่นไหวได้ถึง 5 stop เท่าที่ได้ลองใช้เนี่ยนะคือเราสามารถที่จะยกถ่ายนะฮะซูมสุดแล้วยกถ่ายแบบนี้เนี่ยนะครับก็ยังช่วยได้เยอะเลยทีเดียวใช้ speed ต่ำๆก็ยังทำงานได้ค่อนข้างจะดี ตัวแหวนปรับซูมนะฮะกับแหวนปรับโฟกัสเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ smooth เลยทีเดียว คือต้องบอกว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาที่ซูมเข้าซูมออกเนี่ยจะไม่มีการยื่นชิ้นเลนส์ออกมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายเนี่ยนะฮะมันจะไม่มีส่วนอะไรยื่นออกมาเลยคืออย่างบางทีเลนส์ telephoto เราไปถ่ายกีฬายังไม่ค่อยมีปัญหาแต่บางทีเราไป ถ่ายนกนะฮะถ้าเลนส์มันยืดเข้ายืดออกแล้วบางทีนกตกใจเหมือนกันนะอยู่ดีๆมีอะไรโผล่ออกมาจากพุ่มไม้อะไรประมาณนี้ แต่เลนส์ตัวนี้ไม่มีปัญหาคุณสามารถที่จะเอาไปถ่ายนกหรือถ่ายกีฬาได้สบายๆครับ เลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับถ่ายโฟกัสใกล้สุดได้ที่ 1 เมตร ซึ่งถือว่าใกล้มากสำหรับเลนส์ telephoto แบบนี้ แล้วก็ระบบโฟกัสของเขาเนี่ยจะเป็น inner focusing กับ inner zoom เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือว่ามันจะไม่มีปัญหาในเรื่องของ การที่ซูมมันยืดเข้ายืดออกนะฮะการที่เป็น inner focusing แล้วก็ inner zoom เนี่ยข้อดีอย่างของเขาก็คือว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่มีระบบกันน้ำมาให้ด้วยสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ทาง Fujifilm ซีลกันน้ำเอาไว้ให้ถึง 20 จุด ซึ่งถ้าคุณเอามาใช้กับกล้อง Fuji X-T1 แบบนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะลุยน้ำลุยฝนได้สบายๆ เรียกได้ว่าเอาไปถ่ายนกเข้าป่าเนี่ยนะฮะเหลือเฟือเลยทีเดียว หรือว่าการถ่ายกีฬาที่มันมีความสมบุกสมบันมากๆ ก็ไม่ต้องห่วง เรื่องของอุณหภูมินะฮะตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะอุณหภูมิมันใกล้0 องศาเต็มทีแล้วก็หิมะก็เริ่มลงแล้วนะฮะแต่ว่าเลนส์ตัวนี้ยังสามารถที่จะทำงานได้เหมือนปกติเลยเพราะว่าฟูจิฟิล์มเคลมเอาไว้ว่าเลนส์ตัวนี้สามารถทำงานได้ที่-10 องศา แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า คนรีวิวเนี่ยนะฮะหนาวมากนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้ยังรองรับระบบ LMO ก็คือ Lens Modulation Optimizer ซึ่งก็จะเป็นระบบที่กล้องกับเลนส์จะคุยกัน กล้องจะรู้ว่าตอนนี้คุณใส่เลนส์อะไรอยู่ เลนส์โฟกัสที่ทางยาวโฟกัสเท่าไหร่ แล้วก็ ตั้งค่ารูรับแสงอะไรเอาไว้ ซึ่งระบบตัวนี้ก็จะเอามาปรับแก้ให้ เพราะฉะนั้นคุณได้ภาพที่สมบูรณ์แน่นอน ตัวเลนส์นะฮะจะมีเมาส์เป็นเมาส์โลหะ เพราะว่าเลนส์น้ำหนักขนาดนี้เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ความแข็งแรงทนทานต้องมาก่อน เลนส์ telephoto เนี่ยนะครับใช้งานโดยปกติค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเมาส์โลหะนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็หน้าเลนส์ของเขาจะเป็นหน้าเลนส์ขนาด 72 มิลก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปฟิลเตอร์ก็ยังหาง่าย เห็นถือกระบอกใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่าน้ำหนักของตัวเลนส์เองเนี่ยนะครับมันอยู่แค่ 995 กรัมเท่านั้นเอง ก็ประมาณตีง่ายๆสัก 1 กิโล แล้วก็เวลาที่ คุณซื้อเลนส์มาเนี่ยเขาจะมีตัว collar มาให้นะฮะมี hood มาให้แบบนี้ แล้วก็ hood ของเขาเนี่ยนะฮะผมชอบอย่างก็คือว่าคุณสามารถที่จะใช้พวกฟิลเตอร์ CPL หรืออะไรคือเขามีฝาปิดตรงนี้นะฮะคุณสามารถเปิดฝาตรงนี้เอาไว้สำหรับหมุนฟิลเตอร์พวก CPL อะไรพวกนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดฝาเก็บเข้าไปนะฮะแล้วก็ ตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบน้ำหนักคือบางคนบอกว่าโหเลนส์น้ำหนักตั้งกิโลหนึ่งแต่ถ้าเทียบ ในเลนส์ telephoto และ f 2.8 ตลอดช่วงด้วยกันอย่างพวกเลนส์ของ DSLR เนี่ยกล้าบอกว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักน้อยกว่าเลนส์พวกนั้นถึง 40% เลยทีเดียว เรียกได้ว่าคุณสามารถถือแล้วก็วิ่งถ่ายได้รวมถึงระบบการสั่นของเขาก็ค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียวแล้ว การใช้งานเวลาที่เราเอามาใช้งานคู่กับตัว Fuji X-T1 เนี่ยนะครับโฟกัสเร็วมากต้องบอกว่ายอมรับในเรื่องของความเร็วในการโฟกัสของเขาจริงๆ ก็คงต้องยกประโยชน์ให้ระบบ Triple Linear Motor ที่เป็นมอเตอร์การโฟกัสถึง 3 ตัวนะฮะ รวมๆก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ใช้กล้อง Fuji X Series อยู่แล้วคุณอยากได้เลนส์ Telephoto ดีๆ คุณภาพสูงๆ ถ่ายกีฬาบ่อยๆ ถ่ายคอนเสิร์ตบ่อยๆ ถ่ายนกนะฮะ แนะนำเลยครับว่าตัว 50 140 f 2.8 ตัวนี้เนี่ยนะฮะ คุณภาพสมราคาแน่นอน ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ